แนะนำสารอินทรีย์สำหรับโรคใบไหม้และเพลี้ยไฟในมันสำปะหลังค่ะ ช่วงนี้ฝนตกแล้วก็หยุดสลับอากาศร้อนนะคะ ปัญหาที่จะตามมาสำหรับคนที่ปลูกมันสำปะหลังหรือกำลังจะปลูกนะคะ ก็คือโรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราและเพลี้ยไฟลงแปลงมันสำปะหลังนะคะสำหรับการแก้ไขโรคใบไหม้ที่เกิดจากเชื้อราดูสาเหตุก่อนเกิดจากเวลาที่ฝนตกชุกอากาศร้อนชื้น และก็อากาศเย็นสลับร้อน อันนี้จะทำให้มันสำปะหลังเป็นโรคใบไหม้นะคะ สินค้าที่แนะนำวันนี้คือตัว ไอ เอส เป็นสารอินทรีย์นะคะ เป็นสารอินทรีย์ไม่ใช่หมวดชีวภัณฑ์นะคะ ตัวนี้เป็นสารอินทรีย์สกัดจากพืช ปลอดภัยต่อตัวเอง ปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยงนะคะ ฉีดพ่นในแปลงมันสำปะหลัง สามารถเอาหญ้าเอาอะไรไปให้วัวควายกินได้ ไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ตัวสารอินทรีย์ตัวนี้สามารถผสมกับปุ๋ยและยาชนิดอื่นๆได้ทุกชนิดเนื่องจากเป็นสารอินทรีย์นะคะ ตัวนี้อัตราส่วนการใช้ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร และพ่นให้ทั่วทั้งไร่ เพราะว่าโรคใบไหม้เวลามันมา มันมากับอากาศ มากับฝน มากับลม ดังนั้นถ้าตรวจพบว่าในไร่เราเริ่มเป็นใบไหม้สักต้นสองต้น เราต้องพ่นคุมทั้งโซนนะคะ เพื่อให้ไม่ให้เชื้อรามันลุกลามและแพร่กระจายไปเร็ว ตัวที่สองนะคะ สำหรับปัญหาคนที่ปลูกมันสำปะหลังไปแล้วช่วงนี้พอฝนตกลงมาแล้วก็หยุด แล้วก็แล้งแล้วก็ร้อนฝนทิ้งช่วงจะเจอปัญหากับโรค เอ่อ ไม่ใช่โรคนะคะ จะเจอปัญหากับเพลี้ยไฟที่มาลงมันสำปะหลังเรานะ การเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะเหลืองไปทั้งเวิ้งเลยนะคะ ต่างจากอาการใบไหม้ เริ่มจากใบเหลืองและก็ที่สำคัญเวลาเราดูว่าเพลี้ยไฟเป็นยังไงเราพลิกที่ใต้ใบนะคะ มันจะเห็นเป็นแมลงตัวเล็กๆอยู่ที่ใต้ใบช่วง เอ่อ พวกนี้ไปเร็วรามเร็วมากนะคะ คืนหนึ่งสองคืนสามคืนเนี่ยสามารถทำลายมันสำปะหลังของเราเนี่ยได้ทั้งไร่เลยนะคะ เป็นลักษณะของการพวกนี้จะเป็นแมลงปากดูดคือดูดกินน้ำเลี้ยงที่ใบของมันสำปะหลังและสร้างความเสียหายให้กับผลผลิตเป็นอย่างมากนะคะ มาคาเป็นสารอัลคาลอยด์สกัดจากพืชนะคะ มีอัลคาลอยด์คือน้ำมันนะคะ น้ำมันชนิดหนึ่งที่สกัดมาจากพืชเวลาเราพ่นไปเนี่ยมันจะเคลือบใบมันสำปะหลังให้มีความมันวาวและไล่เพลี้ยและกำจัดเพลี้ยไฟได้เป็นอย่างดี สินค้าสองตัวนี้สามารถผสมฉีดพ่นพร้อมกันได้นะคะ ทั้งโรคใบไหม้และก็เพลี้ยไฟนั่นเองนะคะ สำหรับตัวยาแนะนำไปสองตัว สำหรับคนที่จะปลูกมันสำปะหลังใหม่อย่าลืมนะคะ น้ำยาแช่ท่อนพันธุ์กู๊ดโซกตัวนี้สำหรับเร่งรากมันสำปะหลังโดยเฉพาะทำให้มันสำปะหลังหัวดกและก็โตไว ที่สำคัญถ้าใครปลูกแล้วฝนทิ้งช่วงไปยาวนานนะคะ แล้วก็ไม่มีระบบน้ำหยดตัวนี้จะช่วยสะสมอาหารในลำมันสำปะหลัง ทำให้มันสำปะหลังงอกดีทุกต้นนะคะ แนะนำปุ๋ยเร่งต้นสำหรับมันสำปะหลังคือ เอฟ เค หนึ่ง และปุ๋ยระเบิดหัวมันสำปะหลังคือ เอฟ เค สาม ซี นะคะ สนใจสินค้าสั่งซื้อกดได้เลยค่ะ